วันที่ 8 นะคะ เราก็มาทำยูนิคอร์นหิมะ 8 ตัวเลย ฉันคิดว่ายูนิคอร์นของฉันเนี่ยดีที่สุดเลย จนกระทั่งมันละลายไปค่ะ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Twelve Unicorn เป็นเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งนะคะ ที่เขาได้ต้นคริสต์มาสและยูนิคอร์นที่มีชีวิตจริงๆ มาในวันคริสต์มาส เราไปดูกันค่ะว่าทำไมยูนิคอร์น1ตัวกลายมาเป็นยูนิคอร์น12 ตัวได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย เล่มนี้นะคะ ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 2019 ที่ประเทศอังกฤษค่ะ วันแรกนะคะของวันคริสต์มาส คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยให้ต้นคริสต์มาสของฉัน และก็มียูนิคอร์นที่มีชีวิตด้วยค่ะ วันที่ 2 หลังจากวันคริสต์มาส เจ้ายูนิคอร์นนะคะ ก็ถัก jumper ค่ะ ให้ฉัน 2 อัน เจ้ายูนิคอร์นเนี่ยเก่งในเรื่องการถักมากเลย ส่วนวันที่ 3 นะคะ คุณพ่อกับคุณแม่ก็ให้ถุงเท้าฉัน 3 ข้างค่ะ และวันที่ 4 นะคะ ดิ้งดอง มีใครมาเคาะที่หน้าประตูค่ะ นั่นก็คือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย 4 คนนั่นเอง และพวกท่านก็ชอบยูนิคอร์นของฉันมากๆ วันที่ 5 นะคะ คุณย่าก็ให้โคมไฟรูปยูนิคอร์น 5 ดวงกับฉันค่ะ ฉันหวังว่าคุณซานต้าเนี่ยจะเห็นโคมไฟเหล่านี้ แล้วก็หาทางที่จะมาบ้านของเราในวันคริสต์มาสอีฟ วันที่ 6 นะคะ จากวันคริสต์มาสพ่อกับแม่นะคะ ก็ให้สครัมมี่พาย 6 ชิ้นค่ะ เจ้ายูนิคอร์นดูชอบมากๆเลยนะคะ ส่วนวันที่ 7 ค่ะ เจ้ายูนิคอร์นของฉันก็ให้ซานต้าไขลานค่ะ ทั้งหมด 7 ตัว แล้วเราก็มาจัดการแข่งขันกัน วันที่ 8 นะคะ เราก็มาทำยูนิคอร์นหิมะ 8 ตัวเลย ฉันคิดว่ายูนิคอร์นของฉันเนี่ยดีที่สุดเลย จนกระทั่งมันละลายไปค่ะ วันที่ 9 นะคะ ก็ชวนเจ้ายูนิคอร์นเนี่ยมาทำการ์ด ฉันทำมันอย่างประณีตค่ะ ส่วนเจ้ายูนิคอร์นนะคะ ทำได้เละเทะมากๆเลย วันที่ 10 นะคะ จากวันคริสต์มาส เจ้ายูนิคอร์นก็มาตกแต่งเค้กค่ะ และเมื่อยูนิคอร์นจามนะคะ มันก็จามออกมาเป็น glitter กากเพชรเต็มไปหมดเลยค่ะ และวันที่ 11 นะคะ มีใครบางคนมาเคาะที่หน้าประตูบ้าน นั่นก็คือนักร้องประสานเสียง 11 คนค่ะ เจ้ายูนิคอร์นเนี่ยชอบร้องเพลงนะคะ แต่ว่ามันร้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ และคืนก่อนวันคริสต์มาสนะคะ แสงจากเจ้าตัวยูนิคอร์นก็ดูเหมือนจะน้อยลงนะคะ ดังนั้นในคืนนั้นฉันก็ปรารถนาที่จะให้คุณลุงซานต้าเนี่ยนำของขวัญมาให้เจ้ายูนิคอร์นของฉัน และทำให้เจ้ายูนิคอร์นรู้สึกดีเหมือนเดิมค่ะ และในเช้าวันคริสต์มาสนะคะ ฉันก็ได้ยินเสียงตลกๆค่ะ ดังนั้นเราจึงเดินลงมา เธอต้องเดาไม่ถูกแน่ๆเลยว่าพวกเราเจออะไร ใช่แล้วค่ะ วันที่ 12 จากวันคริสต์มาสนะคะ ซานตาคลอสก็นำเพื่อนยูนิคอร์นมาอีก 11 ตัวค่ะ ชวนเด็กๆนับได้เลยนะคะว่านั่นมี 11 ตัวจริงหรือเปล่า จากนั้นมันก็กลายมาเป็น 12 ยูนิคอร์นค่ะ และดูนะคะว่าเด็กๆชอบตัวไหน Merry Christmas ค่ะ จบแล้วล่ะค่ะ ก็เป็นนิทานน่ารักน่ารักมาก ๆ เลยนะคะ Christmas Counting and Unicorn คุณพ่อคุณแม่ชอบ 12 Unicorn of Christmas หรือเปล่า สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างคลิปเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ